สองคนค้นคนพารวย สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องทาง สปป.ลาว และพี่น้องคนไทยทุกท่านทุกคน สูตรบนล่างหวยลาวสองตัว งวดนี้จะเป็นวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับเลขเด่นงวดนี้คือเลข 9 เลขรองคือเลข 0 และเลขเด่นจับคู่ได้มี 91 93 95 97 98 และฝั่งเลขรอง จับคู่ตัวเลขได้ 01 03 05 07 08 09 และสำหรับตัวกันคือ 99 กับ 00 ให้ฟรีๆ ขอจงโชคดี ของจริงของแท้ ต้องมีลายเซ็นของผมนะครับ สำหรับสูตรบนล่างหวยลาวสองตัว กะจงพิจารณารับชมนะครับ ว่าจะชอบก็กดติดตามนะครับ ผู้ใดบ่ชอบบ่มักกะผ่านได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับสูตรบนล่างหวยลาวนี่จะให้และคำนวณแก่ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆ ครั้งและตลอดไปนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดี มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านนะครับ สองคนค้นคนพารวย สวัสดีครับ พบกันงวดต่อไป